แนะนำวิธีรับมือเมื่อถูกข่มขู่คุกคามทางสื่อออนไลน์ ชาวบราซิลผุดแนวคิดใหม่เรื่องแสงสว่าง ประดิษฐ์หลอดไฟจากขวดน้ำเพื่อคนจน สนามบินในชิคาโกออกไอเดียสร้างสรรค์ ใช้สัตว์เล็มหญ้าแทนเครื่องตัดหญ้า
สุขได้ทุกวันกับบัตรเครดิตอีออน ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2557
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่เกาะกระแสโลกกับผมอิทธิเดชบุญทิตานนท์
และดิฉันชื่นจิตเจริญพงษ์ชัยค่ะเกาะกระแสโลกกลับมาพบคุณผู้ชมเป็นประจำค่ะ 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีร่วมพูดคุยกับรายการเรานะคะ ที่แฟนเพจค่ะ Facebook เกาะกระแสโลก Media News Channel แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการรับชมพร้อมกันสดๆทั่วโลกค่ะ ที่ www.bugaboo.tv ค่ะ
ครับผมทุกวันนี้นะครับสื่อออนไลน์หรือว่าอินเทอร์เน็ตนี่ถือว่าเป็นปัจจัยในชีวิตที่หลายคนเนี่ยขาดไม่ได้ไปซะแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเป็นระบบการสื่อสารที่ถือว่ารวดเร็วที่สุดในขณะนี้นะครับอย่างนักธุรกิจหรือว่าพวกบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็จะอาศัยอินเทอร์เน็ตหรือว่าโลกออนไลน์นี้นะครับซื้อของขายของหรือว่าทำธุรกรรมกันนะครับเพราะว่ารวดเร็วนั่นเองนะครับส่วนคนหนุ่มสาวหรือว่าเด็กวัยรุ่นนะครับก็นิยมจะใช้สื่อประเภทนี้เนี่ยพูดคุยสื่อสารติดต่อกันนะครับอย่างเวลาเดี๋ยวนี้เนี่ยเราไปไหนมาไหนจะเห็นเลยนะครับพวกเด็กวัยรุ่นเนี่ยจะก้มหน้าก้มตากดแต่โทรศัพท์นะฮะโดยไม่สนใจว่าโลกเขาไปถึงไหนกันแล้วนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อือฮึค่ะก็ที่ฟังดูก็คือประโยชน์มากมายเลยค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีโทษแล้วก็มีอันตรายแอบแฝงอยู่เหมือนกันค่ะบางครั้งเนี่ยถึงขั้นกับว่าบางคนต้องตัดสินใจจบชีวิตตัวเองนี่ก็มีหลายรายแล้วนะคะที่ตัดสินใจแบบนี้อย่างในต่างประเทศค่ะมีข่าวอยู่บ่อยๆเลยว่ามีการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยส่งข้อความขู่กันคนที่ได้รับข้อความเมื่อเกิดความกลัวเนี่ยบางรายเครียดหนักจริงๆจนฆ่าตัวตายวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันค่ะถึงวิธีการรับมือเมื่อถูกข่มขู่ทางออนไลน์นะคะว่ามีขั้นตอนอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
อืมครับ อืมครับ ครับ อืมครับ ครับพูดถึงการข่มขู่บนออนไลน์ในบ้านเรานะครับอาจจะไม่ค่อยจะเป็นข่าวใหญ่โตอะไรมากนักแต่ในต่างประเทศนะครับเรื่องในลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยเอามากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีการข่มขู่คนที่ถูกข่มขู่เนี่ยจะมีเกิดความกลัวแล้วก็เครียดนะครับจนถึงขั้นฆ่าตัวตายมาแล้วเนี่ยก็หลายรายนะครับและไม่ใช่แค่การขู่อย่างเดียวนะครับอย่างบางประเทศเนี่ยมีการทำเว็บไซต์ขึ้นมาเลยนะครับโดยเฉพาะให้คนเนี่ยเข้าไปโพสต์ข้อความอะไรก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
โดยไม่มีการตรวจสอบหรือว่าคัดกรองข้อความซะก่อนนะครับทำให้มีคนจำนวนมากอาศัยช่องทางที่ว่านี้แหละครับเขียนข้อความด่าหรือว่าข่มขู่คนที่ตัวเองเกลียดนะครับเรียกว่าประจานชาวบ้านออนไลน์กันเลยก็ว่าได้นะครับ
อืม ค่ะส่วนบางคนนะคะที่ทั้งชีวิตเนี่ยแทบจะไม่เคยแชทกับใครทางอินเทอร์เน็ตเลยก็ใช่ว่าจะรอดพ้นจากการถูกข่มขู่ค่ะเพราะว่าถ้าคุณทำธุรกิจโดยใช้สื่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยคุณก็สามารถที่จะตกเป็นเหยื่อได้เช่นกันอย่างเช่นลูกค้าค่ะอาจจะไม่พอใจในสินค้าที่คุณเพิ่งจะขายให้หรือว่าเป็นคู่แข่งทางธุรกิจอะไรแบบนี้ก็อาจจะต้องการกลั่นแกล้งค่ะหรือว่าทำลายความน่าเชื่อถือของคุณผ่านทางอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะ
ครับ ครับ ครับผมผู้เชี่ยวชาญนะครับก็เลยสอนนะครับว่าสิ่งแรกที่เราควรจะทำเมื่อได้รับข้อความหรือว่าอีเมลข่มขู่นะครับ
อืม
ก็คือไม่ควรจะโต้ตอบใดๆทั้งสิ้นยกเว้นในกรณีจำเป็นเท่านั้นนะครับเช่นข้อความต่อว่าจากลูกค้าที่เวลาเขาไม่พอใจในสินค้าหรือว่าสิ่งที่เราขายให้เขาไปเนี่ย
ค่ะ อืม
เวลาเขาด่ามานะครับเราก็ต้องตอบด้วยการขอโทษนะครับโดยเร็วที่สุดเพราะว่าลูกค้านะครับอย่าลืมก็คือพระเจ้านั่นเองแต่ถ้าเป็นข้อความข่มขู่ก็ไม่ควรจะตอบโต้ใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะนั่นเนี่ยยิ่งจะทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีกนะครับเริ่มจากด่ากันไปด่ากันมาจนเลยเถิดถึงอาจจะขั้นเรียกว่าทำร้ายร่างกายกันก็ได้นะครับแต่ถ้าเราไม่โต้ตอบสักอย่างนะครับฝ่ายตรงข้ามก็อาจจะเลิกราไปในที่สุด
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะและขั้นต่อมาค่ะก็คือการแจ้งไปยังบริษัทผู้ให้บริการ อย่างเช่นถ้าถูกข่มขู่นะคะทางอีเมลก็ให้แจ้งไปยังบริษัทนะคะที่ให้บริการคือดูที่เครื่องหมาย
ครับ
at นะคะหรือว่า at sign นั่นเอง
ครับ
อย่างเช่น @hotmail หรือว่า @gmail เป็นต้น ซึ่งบริษัทเหล่านี้ค่ะเขาก็จะเข้าไปตรวจสอบเลย แล้วก็อาจจะถึงขั้นระงับการให้บริการกับคนคนนั้นไปเลยค่ะ จากนั้นเนี่ยก็ทำให้อีเมลของคนที่ขู่เรากลายเป็นจดหมายขยะหรือที่เรียกกันว่าสแปมค่ะ ซึ่งวิธีนี้ค่ะก็จะทำให้จดหมายที่ส่งมาจะถูกส่งเข้าไปอยู่ในไฟล์ขยะโดยที่เราไม่ต้องเปิดดูอีกต่อไป
ครับ
การทำแบบนี้ค่ะยังเป็นการทำให้บริษัทผู้ให้บริการสามารถที่จะจับตาดูอีเมลเหล่านั้นเป็นพิเศษขึ้นด้วยค่ะ
ครับสำหรับหลายคนเลยนะครับที่เคยได้รับอีเมลหรือว่าข้อความในลักษณะข่มขู่แบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะรีบลบทิ้งนะครับซึ่งผู้เชี่ยวชาญบอกนะครับว่านี่คือเป็นเรื่องที่ผิดนะครับควรจะเก็บไว้สิ่งที่ควรทำนะครับเก็บข้อความหรือว่าทุกอีเมลไว้แล้วก็
อืม ค่ะ อืม
Copy หรือว่าปริ้นเก็บไว้ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าเวลาถ้าเกิดเรื่องราวขึ้นมาเนี่ยหรือว่าเราต้องการแจ้งความกับตำรวจของพวกนี้แหละครับจะกลายเป็นหลักฐานอย่างดีเลยนะครับซึ่งในกรณีนี้รวมถึงข้อความข่มขู่ในรูปแบบอื่นๆด้วยนะครับเช่นจดหมายที่เขียนใส่ซองส่งมานี่นะครับก็ขอให้เก็บไว้นะครับโดยไม่ควรจะเข้าไปแตะต้องนะครับเพราะว่าในจดหมายเนี่ยอาจจะมีลายนิ้วมือของคนร้ายหรือว่าคนที่ข่มขู่เราเนี่ยติดอยู่นะครับซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีทั้งสิ้นครับ
ค่ะ อา ค่ะ อืม อืม ค่ะส่วนการถูกข่มขู่ในห้องแชทนะคะที่มีอยู่มากมายเลยและเด็กวัยรุ่นเนี่ยก็นิยมเข้าไปหาเพื่อนคุยจะเป็นเรื่องที่อาจจะไม่สามารถทำอะไรได้มากนักค่ะเพราะว่ายากที่จะตรวจสอบหรือว่าค้นหาต้นตอ
ครับ
หรือแม้แต่ตำแหน่งของผู้ที่โพสต์ข้อความนั้น อย่างดีเนี่ยก็อาจจะแจ้งไปยังผู้ดูแลเว็บไซต์หรือว่าห้องแชทให้ระงับการให้บริการแก่บุคคลนั้นๆค่ะ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญแนะนำค่ะว่าทางที่ดีเนี่ยก็ควรออกจากห้องแชทแล้วก็ไม่ต้องกลับเข้าไปอีกเลย แต่วิธีนี้ค่ะหลายคนบอกว่าแหมพูดง่ายเหลือเกิน แต่ว่านิสัยคนเรานะหรือว่าคนที่เล่นแชทแบบนี้คือเป็นประจำไปแล้วก็อดไม่ได้ค่ะที่จะเข้าไปดูนะคะว่ามีใครพูดถึงเราบ้าง
อืมครับ ครับ
มีใครชมเราบ้างหรือเปล่า
อืมใช่ครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันถ้ารู้เนี่ยบางคนบอกว่ารู้ว่ามีคนไม่ชอบนะมีคนด่าว่าก็ยังอยากเข้าไปอ่านอยู่ดีค่ะ
อืม ใช่ครับพูดถึงในบ้านเรานะครับเดี๋ยวนี้ก็นิยมจะโพสต์ข้อความหรือว่าด่ากันเนี่ยทางออนไลน์เยอะมากขึ้นนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะคิดว่าอุ้ยไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าไม่รู้ว่าใครด่าใครหรือว่าเราเป็นใครที่โพสต์ข้อความลงไปนะครับของอย่างนี้ถูกฟ้องกันมาเยอะแล้วนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ คือบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นกันเหมือนแบบด่าว่ากันแบบสนุกปาก คือเน้นเรื่องของความสะใจมากกว่าค่ะแต่ว่าที่ต่างประเทศเนี่ยเขาให้ความจริงจังกับเรื่องนี้มากๆเลย
อืม ครับ
คือมีกรณีที่มีเด็กสาวนะคะเด็กวัยรุ่นเนี่ยแหละ
อืมใช่ครับ
เพื่อนๆเข้าไปด่าว่าเขาเนี่ยอ้วนไม่สวยอย่างงู้นอย่างนี้เกิดเครียดนะคะจนตัดสินใจฆ่าตัวตายกรณีแบบนี้มีมาแล้วค่ะ
อืมครับ ครับ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ